ดีครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งวิธีการปาดเตาอั้งโล่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง ฝีมือครับ อันนี้ช่างฝีมือเด้อพี่น้อง ตกแต่ง ขั้นตอนนี้ก็ตกแต่งก่อนเด้อพี่น้อง ค่อยๆปาดครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง คลิปอาจสิยาวแหน่ครับ คนปาดนี่ก็พอผมเด้นี่ คนถ่ายก็ตัวเจ้าของล่ะ
ก็ปาได้หกสิบกว่าเด้
<laughs> คนปาดนี่หกสิบห้าแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ยังเฮ็ดเตาอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หกสิบกว่าแล้วยังปาดชั่วแชั่วชั่วพู้นแหล้ว ชำนาญเด้พี่น้อง เด็กเนาะ ค่อยๆปาดครับ แต่ง แต่งออกมา อันนี้คือเตาอั้งโล่ครับ อาจสิเบิ่งบ่ค่อยงามเด้อ เริ่มแรก ตกแต่งนี่ก็จะสวยเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
รวมกันใส่เวลาเนาะ
อาจจะใช้เวลานานเด้อ เพราะว่า เพราะว่าเตาพวกนี้มันก็สิปาดยากอยู่เนาะ มันบ่คือเตาเนื้อย่างครับ อันนี้ก็สิยากอยู่ เพราะว่ามันเป็นเตาบ้าน เตาหุงข้าวที่เราใช้ประจำ บางคนก็บ่รู้เดะว่าเตาอิหยังน่ะ คนรุ่นใหม่อาจสิ
ของโลก
อาจสิบ่รู้ครับพี่น้อง อาจสิบ่เข้าใจ คนรุ่นเก่าอาจสิรู้อยู่ ว่าเตา เตาที่เราใช้ด่างหุงข้าวนี่ เป็นแบบใดครับพี่น้อง หน้าตาเป็นแบบใด เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เป็นแบบนี้ล่ะ แต่งออกมาสวยสวย ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เพื่อความเป็นความรู้ มีด มีดปาดเตาก็มีหลายไซส์เด้พี่น้อง คันปาดเสร็จแล้วผมจะพาไปเบิ่งว่ารูปร่างเสร็จเรียบร้อยมันสิเป็นแบบใดพี่น้อง เบิ่งให้มีสาระความรู้ครับวิดีโอนี้ ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านครับ ผู้ใดว่าคลิปมันยาวเกินไปก็บ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าการถ่ายทำนี่อาจสิใช้เวลาโดนเด้อพี่น้อง ผมอาจสิบ่ได้มานั่งตัดต่อปานนั้นเด้อพี่น้อง ลูบน้ำนี่ขั้นตอนวิธีการลูบน้ำเตาครับ ผู้ใดสนใจโทรสั่งได้เด้อพี่น้อง คันให้ไปส่งหน่วยเดียวไกลๆนี่บ่ไปเด้อพี่น้อง ข้ามจังหวัดนี่บ่ไปเด้อพี่น้อง ไกลโพด มันเคยมีสั่งมาแล้วเด้ สั่งลูกหนึ่งให้ไปส่ง โอ้ ไกลก็ไกล ห้าหน่วยหกหน่วยก็ไปส่งไกลไกลก็บ่ไปเด้อพี่น้อง ไกลโพด เปลืองน้ำมันครับ ปัก ปักเพื่อ อันนี้คือปักเพื่อใส่ฟืนได้ครับพี่น้อง ใส่ฟืนได้ ใส่ถ่านได้ ผมก็สิเว้าเทิง เทิงไทยเทิงลาวล่ะพี่น้อง คนอีสานครับ พี่น้องก็สิสงสัยว่าดินคือสีนี่ อันนี้คือ
ดินผสม
ดินผสมกับ
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าดำเด้อพี่น้อง บ่แม่นปูนเด้อพี่น้อง พี่น้องหลายคนนี่เข้ามาหาผมนี่ มาซื้อเตานี่ว่าเตาปูน เตาปูนว่าซั้น บ่แม่นเด้อพี่น้อง อันนี้คือเตาดินเด้อพี่น้อง
อืม
อันนี้ อันนี้เจาะหน้าเตาเด้อพี่น้อง เจาะปากเตาครับ นี่ อันนี้ก็สิเป็นเตาอั้งโล่เบอร์ เบอร์หนึ่งก็เด้อพี่น้อง
เบอร์สอง เบอร์สอง
หือ
อืม เบอร์สอง
โอ้
อืม
โอ้เบอร์สองครับ
ตัดตา
โทษครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับก็สิเป็นทรงนี้ครับ เสร็จแล้ว ผมสิพาเบิ่ง ปาดเสร็จแล้วมันสิ ปานใดพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง ประมาณนี้ครับ สวยๆครับพี่น้อง ตามเบอร์ครับ ปาดเสร็จแล้วก็สิเป็นแบบนี้ครับ นี่ อันนี้ก็สิเป็น เตาชานครับ เตา ฟืนครับ เฉพาะ ใส่ฟืนเด้อพี่น้อง เอาฟืนใส่นี่ พอดีพี่น้อง แค่นี้ อันนี้บ่แม่นเตาปูนเด้อพี่น้อง ดินดิน อันนี้เฮ็ดมาจากดิน อันนี้คือ
ยังไม่ได้เผา
ยังบ่ได้เผาเด้อพี่น้อง ยัง ต้องตาก ตากแห้งอีกเที่ยนึง นี่
เกินสีแดง
พวก
เออเกินเผาเลยเกินสีแดง
พวกที่แห้งแล้วมันสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ แห้งแล้วก็สิเป็นแบบนี้ครับ สีขาวออกขาวๆตากแดด อันนี้แห้งแล้ว อันที่เผาแล้วก็สิเป็นแบบ
เอาเอาลง
นี่เด้อพี่น้องนี่ นี่
อันนี้ถังถังเอา
นี่ เผาแล้วสิเป็นสีแดงๆสดๆ นี่พี่น้อง
เปลี่ยนใส่ถัง
อันนี้คือกระแป๋งนะพี่น้อง กระแป๋งเตาใส่เตา เตาเนื้อย่างครับ นี่ครับเตาตัวนี้เนื้อย่าง อันนี้เป็นทางลายเด้อพี่น้อง กระแป๋ง สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยเด้ออาจจะเป็น คลิปยาวแหน่ ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็ ก็เลื่อนผ่านครับ ผู้ใดอยากเบิ่งน่าสนใจเอาความรู้ก็เบิ่งไปเด้อพี่น้อง แค่นี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ